ตอนที่ เก้าสิบ ทำไมเช่นแรนถึงมาที่นี่ เชนเบชวนเย้ยหยันการเยาะเย้ยนี้ ในฐานะที่เกิดใหม่ของจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิด เขาไม่ต้องการที่จะโต้เถียงกับคนเกเรเหล่านี้ คนเหล่านี้รู้ได้อย่างไรว่าในชาติที่แล้ว เจ้าหญิงของพวกเขารอเขามาเป็นร้อยปี เฉินเป่ยอซวนทำเพลงทันทีเข้าไปในเมืองและมุ่งตรงไปที่พระราชวัง ในชีวิตที่แล้วของฉันฉันได้ยินมาว่าลิวชวนมิ่งน้องชายของนันจีเคยจัดงานเลี้ยงเพื่อหายาทางวิญญาณที่ช่วยชีวิตแม่ของเขา ฉันมีหญ้าอายุยืนอยู่ในมือแม้ว่ามันจะล้ำค่าแต่ก็คุ้มค่าที่จะมีโอกาสได้เห็นนานจี เชนเบชวนเชื่อว่าตราบใดที่ลิวนานจีเห็นเขาเขาก็จะสามารถมีเธอได้อย่างแน่นอน ตราบใดที่ฉันได้รับความช่วยเหลือจากลิวนานจีฉันจะสามารถดึงดูดความสนใจของลิวคิงฮุยได้ในเวลานั้นคุณเช่นแรนจะไม่สามารถต่อสู้กับฉันได้ คนอื่นไม่รู้จักลิวคิงฮุย แต่เชนเบชวนรู้ดี ในอีกสองปีจักรพรรดิองค์เก่าผู้สถาปนาราชวงศ์หอยานผู้ยิ่งใหญ่จะทะลวงไปสู่ระดับที่หกของอาณาจักรจักรพรรดิที่แท้จริง หลายทศวรรษต่อมาเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิที่แท้จริงอันดับหนึ่งในภาคใต้ เขาจะปราบปรามผู้คนจากเดมอนเขาและบีสเทมมิ่งเมลเทน จุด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 อยากเอาคืนทุกอย่างที่เสียไป จุดจุดจุดในตำหนักของเจ้าชายองค์ที่หนึ่งลิวชวนมิ่งกำลังพูดคุยกับผู้ปลูกฝังอายุน้อย พี่เฉินขอบคุณสำหรับย่าอายุยืนนี้ จากนี้ไปคุณคือพี่ชายของฉัน ลิวชวนมิ่งรู้สึกขอบคุณมาก ผู้ฝึกฝนอายุน้อยที่พูดคุยกับลิวชวนมิ่งคือเชนเบชวน ฝ่าบาททรงสุภาพเกินไปฉันแค่ช่วยแบบลวกๆอย่างไรก็ตามฉันไม่ต้องการหญ้าอายุยืนนั่น แม้ว่าจะไม่มีฉันแต่ด้วยทรัพยากรทางการเงินของราชวงศ์หอยานอันยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทจะสามารถหาหญ้าอายุยืนได้อย่างแน่นอน การแสดงออกของเชนเบชวนนั้นสงบราวกับว่าเขากำลังดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของเขา ลิวชวนมิ่งเริ่มชอบเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชนเบชวนสวมชุดนักเรียนนิกายภายในของเอ็มปีรีนซอสเซ็ก ลิวชวนมิ่งชอบหาเพื่อนเสมอ หลังจากพูดคุยกับเชนเบชวนเขาสามารถบอกได้ว่าเขาเป็นคนดีและทักษะทางสังคมของเขาก็โดดเด่น เขาจะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน เชนเบชวนอารมณ์ดีในขณะที่เขาฟังคำเยินยอของลิวชวนมิ่ง ผงาดขึ้นในสำนักดาบจากพรรออะ เช่นแรนคว้าโอกาสของเขาไปหลายครั้งทำให้เขาอยู่ในระดับที่ แปด ของ ดี วาย ซี Realm เท่านั้นและยังไม่ทะลุทะลวงไปยัง Illumination Realm ความสนใจทั้งหมดถูกขโมยโดยดาวซีดทั้งสาม มันทำให้เขาค่อนข้างหดหู่ ครั้งนี้การรักษาของลิวชวนมิ่งทำให้เชนเบชวนรู้สึกสบายใจ ในตอนท้ายลิวชวนมิ่งเชิญอีกฝ่ายอย่างกระตือรือร้นไปยังงานปาร์ตี้ที่เขาจัดขึ้นในคืนนั้น พี่เฉินคุณมาถูกเวลาจริงๆ เมล็ดดาวจักรพรรดิก็มาถึงนครหลวงในวันนี้เช่นกัน ในฐานะเพื่อนสาวกของเอ็มปีรีนเซ็กคุณอาจเป็นเพื่อนกับเขาได้ เมล็ดดาวเอ็มไพเรียน เมื่อได้ยินเช่นนี้เชนเบชวนรู้สึกสับสนเล็กน้อย ตามความทรงจำของเขาจากชาติที่แล้วดาวซีดทั้งสามของนิกายไม่ได้ไปที่ฟอลเลนฟีนิกฮิลมิสติกเรียม อย่างไรก็ตามดาวซีดในเวลานั้นยังคงเป็นแวงคิงซวน และตอนนี้แวงคิงซวนเสียชีวิตแล้ว เช่นแรนแทนที่แวงคิงซวนเป็นดาวซีดและรีบไปที่ฟอลเลนฟีนิกฮิลเมื่อสองวันก่อน เขาน่าจะมาถึงเนินฟีนิกร่วงหล่นแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะปรากฏตัวในอิมพีเรียลซิตี้ บางทีอาจจะเป็นจีคิงลินและเมงลิ่ง เชนเบชวนเดาว่าอาจเป็นสองคนนี้ เขากลัวสองคนนี้มากกว่า หนึ่งคือการกลับชาติมาเกิดของร่างทรงอำนาจในสมัยโบราณ และอีกประการหนึ่งคือผู้สืบทอดสายเลือดจักรพรรดิโบราณ ในชีวิตที่แล้วทั้งสองคนได้ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตราชันแห่งการต่อสู้และกลายเป็นกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคใต้ และเหมิงหลิงดูเหมือนจะเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับทวีปกลาง ไม่สำคัญว่าจะปรากฏตัวในวันนี้ ถ้าเขาสามารถเป็นเพื่อนหรือแม้แต่สร้างความสัมพันธ์กับเขาได้จริงๆ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเชนเบชวน มีโอกาสน้อยที่เขารู้ว่าเกี่ยวข้องกับพวกเขาสองคน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เชนเบชวนก็กุมมือของเขาและพูดว่าขอบคุณสำหรับความกรุณาพี่หลิวฉันจะไปคืนนี้แน่นอน เมื่อเชนเบชวนเห็นด้วยหลิวชวนมิ่งก็จากไป จุดจุดจุดในตอนเย็น พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วพระจันทร์เริ่มขึ้น ด้านนอกของทางเข้าห้องนั่งเล่นของพระราชวังสว่างไสวในบางครั้ง รถม้าที่หรูหราจะมาถึงทางเข้าและผู้ฝึกฝนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สดใสพร้อมกับการฝึกฝนของ ดี วาย ซี เรียมก็เดินออกมา คนเหล่านี้เป็นลูกของขุนนางหรือสมาชิกของราชวงศ์ พวกเขามาที่นี่ส่วนใหญ่เพราะพวกเขาได้ยินจากเจ้าชายคนโตลิวชวนมิ่งว่าเมล็ดดาวของนิกายเอมปีรีนกำลังพักผ่อนอยู่ในอิมพีเรียลซิตี้ หลายคนวางแผนที่จะมาทักทายเขา องค์ชายแปดมาแล้ว ท่ามกลางเสียงตะโกนของยามชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่นถูกผู้ฝึกฝนจาก ดี วาย ซี พาผ่านประตูเข้ามา ทายาทของตู้ไข่อเจิ้งมาแล้ว องค์ชายห้ามาแล้ว องค์ชายสามมาแล้ว เจ้าชายองค์ก่อนมาแล้ว จุดจุดจุด ผู้ฝึกฝนที่มีระดับการฝึกฝนที่ไม่ธรรมดาทีละคนยื่นผ่านประตู หลังจากเข้าสู่ประตูวังแล้วกลุ่มก็กำหมัดและแลกเปลี่ยนความยินดี ลิวชวนมิ่งแนะนำคนเหล่านี้ให้รู้จักกับเชนเบชวน สวัสดีฝ่าบาท สวัสดีพี่โจ จุดจุดจุด ในชีวิตที่แล้วคนเหล่านี้ไม่คู่ควรแม้แต่จะถือรองเท้าของเขา อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะได้พบลิวนานจีในภายหลังเชนเบชวนยังคงยิ้มและทักทายพวกเขา สมาชิกราชวงศ์และบุตรขุนนางเห็นว่าลิวชวนมิ่งกำลังแนะนำเชนเบชวนให้พวกเขาอย่างเคร่งขรึม เขาอยู่ในระดับที่แปดของ ดี วาย ซี เรียมตั้งแต่อายุยังน้อยอนาคตของเขาไร้ขีดจำกัด เห็นได้ชัดว่าพี่ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ช้าก็เร็วเขาจะกลายเป็นมังกรที่แท้จริง เชนเบชวนเพลิดเพลินกับคำชมนับไม่ถ้วน ในขณะนั้นเสียงตะโกนอย่างกระทันหันทำให้เชนเบชวนตกตะลึง ท่านดาวซีดเช่นแรนมาถึงแล้ว ด้วยการประกาศนี้ลูกหลานของราชวงศ์ที่อยู่รายล้อมเขายืนขึ้นและไปที่ประตูเพื่อต้อนรับเช่นแรน เชนเบชวนขยี้ตาขณะที่มองไปที่เช่นแรนซึ่งรายล้อมไปด้วยลิวชวนมิ่งและคนอื่นๆ จากนั้นเขาก็แน่ใจได้ว่าเขาคิดไม่ผิด ทำไมเช่นแรนถึงมาที่นี่ ตอนนี้ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด เพิกเฉยต่อเชนเบชวน นอกลาน ทั้งสามคนเดินไปอย่างช้าๆ หัวหน้าเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในชุดขาว ใบหน้าหล่อเหลาและท่าทางที่ไม่ธรรมดา เขาทักทายฝูงชนด้วยรอยยิ้มและดูเป็นคนสบายๆ คนนี้คือเช่นแรน ข้างหลังเขาคือเจ้าฮองเลียนซึ่งมีผิวขาวราวกับหิมะซึ่งขับเน้นด้วยชุดสีแดงของเธอ เธอดูสดชื่นและมีกลิ่นหอมของยาจางๆจากเธอ ความผันผวนของการเพาะปลูก ดี วาย ซี เรียมทำให้สภาพแวดล้อมสั่นสะเทือน สิ่งนี้ทำให้ดวงตาของลิวชวนมิ่งและสมาชิกคนอื่นๆของเกรทยานรอยัลแฟมิลี่สว่างขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าเจ้าฮองเลียนเดินตามหลังเช่นแรนเหมือนสาวใช้ หลังจากเห็นสิ่งนี้ลิวชวนมิ่งและคนอื่นๆก็ไม่กล้ามองต่อไป สวัสดีฝ่าบาทเซิน พวกเขาทั้งหมดโค้งคำนับ เช่นแรนยิ้มและโบกมือให้ทุกคนพลังที่มองไม่เห็นยกลิวชวนมิ่งและคนอื่นๆ จุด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 ราชวงศ์หอยานอันยิ่งใหญ่และสำนักดาบจักรพรรดิมีต้นกำเนิดเดียวกัน อย่าปฏิบัติต่อกันและกันเหมือนคนแปลกหน้า เมื่อเห็นว่าเช่นแรนให้เกียรติเขาลิวชวนมิ่งองค์ชายคนแรกก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขาพยักหน้าเห็นด้วย พระองค์ตรัสถูกต้อง ปู่ยังเป็นสาวกหลักของนิกายเอมปีรีนในตอนนั้นต่อมาเขากลับไปที่ทะเลใต้เพื่อสร้างเกรทยานหลังจากที่เขาสร้างชื่อให้ตัวเอง พูดจบก็ยกมือขึ้นชี้ทาง ฝ่าบาทได้โปรด เช่นแรนยิ้มและเดินเข้าไปในลาน หลังจากเข้าไปในประตูเขาก็เห็นร่างที่คุ้นเคย ใช่ เชนเบชวนอยู่ที่นี่จริงหรือ เขามองไปที่เชนเบชวนที่ยืนอยู่ในลานบ้านด้วยความไม่เชื่อ เช่นแรนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เชนเบชวนไม่ควรไปที่ฟอนเลนฟีนิกฮิลใช่ไหม เขาจำได้ว่าเชนเบชวนเป็นหนึ่งในสาวกที่จัดโดยนิกายในครั้งนี้ เป็นเพราะการสกัดกั้นของฉัน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเช่นแรนก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่เขากลับรู้สึกว่าเชนเบชวนที่ได้เกิดใหม่มีความคิดแบบเดียวกับเขาที่จะไปเยี่ยมเกรทยาน เขาอาจกำลังเตรียมที่จะติดต่อกับองค์หญิงเก้าแห่งเกรทยาน ลิวนานจีล่วงหน้า ลิวชวนมิ่งซึ่งอยู่ด้านข้างเห็นเช่นแรนมองไปที่เชนเบชวนเขาอาจเห็นเครื่องแบบของสาวกนิกายภายในบนเชนเบชวน ลิวชวนมิ่งโบกมือให้เชนเบชวน บราเดอร์เฉินนี่คือท่านเสินอที่ข้าอยากแนะนำให้รู้จัก ฝ่าบาทบราเดอร์เฉินคนนี้ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในนิกายภายในของนิกายเอ็มไพเรียน ไม่กี่วันก่อนแม่ของฉันป่วยหนักและขาดยาอายุยืนอย่างเร่งด่วนเพื่อปรับแต่งยาอายุยืน เป็นบราเดอร์เฉินที่ก้าวเข้ามาช่วย องค์ชายที่หนึ่งลิวชวนมิ่งยกย่องเชนเบชวนโดยหวังว่าจะได้เป็นเพื่อนกับเช่นแรน ในทางตรงกันข้ามเชนเบชวนรู้สึกละอายใจอย่างมากเมื่อได้ยินคำพูดของลิวชวนมิ่ง เขาจินตนาการว่าจะเป็นจีคิงลินหรือเมงลิง มันจะไม่เป็นอันตรายใดๆที่จะผูกมิตรกับพวกเขา พวกเขาสามารถจัดการกับเช่นแรนด้วยกันได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่มาคือเช่นแรน เขาจำได้ว่าเช่นแรนได้สกัดกั้นโอกาส Chaos Divine Fruit ทำให้เขาไม่สามารถบุกเข้าไปใน Illumination Realm ได้เป็นเวลานานหลังจากที่เขาเกิดใหม่ ทันใดนั้นเชนเบชวนก็เต็มไปด้วยความโกรธ วุ้ย หลังจากหายใจเข้าลึกๆเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อควบคุมการแสดงออกบนใบหน้าของเขาและโค้งคำนับให้เช่นแรน สวัสดีฝ่าบาทเซิน ในฐานะสาวกของเอมปีรีนซอสเซ็กเชนเบชวนเป็นเพียงสาวกธรรมดาเมื่อเผชิญหน้ากับดาวซีดเช่นเช่นแรนเขาต้องโค้งคำนับ หลังจากโค้งคำนับเชนเบชวนก็รอให้เช่นแรนทักทายเขา อย่างไรก็ตามเช่นแรนไม่สนใจเขา เขาเดินไปที่เก้าอี้ในห้องโถงและค่อยๆนั่งลง ทันใดนั้นบรรยากาศในห้องโถงก็อึดอัดเล็กน้อย ในฐานะเจ้าชายองค์แรกลิวชวนมิ่งได้พัฒนาความสามารถในการอ่านใจคนมาเป็นเวลานาน เขาไม่สามารถบอกได้อย่างไรว่าเชนเบชวนทำให้เช่นแรนไม่พอใจ เขายิ้มอย่างเชื่องช้าและไม่สนใจเชนเบชวนซึ่งสีหน้าดูไม่ดีเขานั่งลงข้างหลังเช่นแรน ขุนนางที่ประจบประแจงเชนเบชวนไม่กล้าคุยกับเขาอีกต่อไป พวกผู้ชายตะเกียกตะกายที่จะนั่ง พวกเขากลัวว่าที่นั่งดีๆจะถูกคนอื่นแย่งไป เชนเบชวนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เซอร์นอรัน แค่คุณรอ วันหนึ่งฉันจะตอบแทนความอัปยศอดสูของวันนี้เป็นพันเท่า เชนเบชวนคิดว่าเช่นแรนอาจทักทายเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกเพิกเฉยโดยสิ้นเชิง สิ่งนี้ทำให้ความโกรธของเชนเบชวนพุ่งสูงขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะโกรธแค่ไหนเขาก็ยังมีไหวพริบเกี่ยวกับเขา เช่นแรนมีพลังอย่างมากที่สามารถฆ่าแวงคิงซวนซึ่งอยู่ในระดับที่หกของ Illumination Realm ตอนนี้เขาอยู่ที่ระดับแปดของ ดี วาย ซี Realm เท่านั้นแม้ว่าเขาจะใช้เทคนิคลับหรือพลังศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่น่าจะชนะได้ เพื่อที่จะได้พบกับลิวนานจีเชนเบชวนหายใจเข้าลึกๆและบังคับตัวเองให้ระงับความโกรธของเขา เขารู้เพียงเล็กน้อยว่าเช่นแรนเห็นทุกอย่าง เมื่อเห็นว่าเชนเบชวนไม่โกรธเช่นแรนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เดิมทีเขาต้องการทดสอบว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่เกิดใหม่นี้แข็งแกร่งเพียงใด เขาจะทนได้อย่างไร ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกประตูก็ตะโกนขึ้น องค์หญิงก้าวมาแล้ว ด้วยเหตุนี้เช่นแรนก็เห็นเด็กสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอสวมชุดยาวสีน้ำเงินความสง่างามและพรสวรรค์ของเธอไม่มีใครเทียบได้และความงามของเธอก็ไม่มีใครเทียบได้ ภายใต้แสงจันทร์เธอเหมือนนางฟ้าสวยงามมาก ช่างเป็นผู้หญิงที่สวยมีเพียงยูชวงเท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบกับเธอได้ ความประหลาดใจฉายแววในดวงตาของเช่นแรน เขาเคยเห็นผู้หญิงสวยมาก่อน ว่านชิงชิงแห่งการประชุมสุดยอดที่เก้าช่างอ่อนหวาน น่ารักและบริสุทธิ์ ในขณะนี้เจ้าฮองเลียนซึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาดูเหมือนสาวสวยที่เกิดต่ำต้อย ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่มีคู่ครองมากมายขนาดนี้ สำหรับเช่นยูชวงเธอมีบุคลิกที่ละเอียดอ่อน นอกจากนี้หลังจากปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เธอก็มีอารมณ์ที่ครอบงำของจักรพรรดินี องค์หญิงที่เก้าต่อหน้าเขาแตกต่างจากว่านชิงชิง เสินอเยโวซวงและคนอื่นๆ มีบางสิ่งที่สวยงามและสง่างามในตัวเธอ เธอเป็นเหมือนนกในตำนานที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ ตอนที่ เก้าสิบสอง เป็นเพื่อนกับลิวนานจี ในความเป็นจริงผู้หญิงคนนี้มีบางอย่างที่น่าภาคภูมิใจ หลังจากมาถึงเกรทยานอิมพีเรียลซิตี้แล้วเช่นแรนก็ส่งคนไปค้นหาข่าวของลิวนานจีองค์หญิงที่เก้า ลิวนานจีองค์หญิงที่เก้าแห่งเกรทยานเธอมีพรสวรรค์มากตั้งแต่ยังเด็ก ดูเหมือนว่าเธอจะมีความถนัดระดับแนวหน้าและก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่างเมื่ออายุได้สิบเจ็ดปี เช่นแรนเงยหน้าขึ้นมองลิวนานจี นี่คือผู้ฝึกฝนที่มีเจ็ดหัวใจที่งดงามและร่างกายวิญญาณแห่งสวรรค์ ความถนัดของเธอนั้นไม่ธรรมดาและเธอเป็นลูกสาวสุดที่รักของราชวงศ์หอยานผู้ยิ่งใหญ่ เธอขึ้นชื่อว่าเป็นความหวังในอนาคตของราชวงศ์หอยาน ความจริงแล้วอนาคตของเธอช่างน่าเศร้า ในปี สามพันเจ็ดสิบสี่ เธอได้สำรวจอาณาจักรลับของฟอลเลนฟีนิกซ์ยูเธอถูกไล่ล่าโดยสัตว์ร้ายโบราณในอาณาจักรลับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสและซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาเธอได้พบกับเชนเบชวนและมังกรตัณหาก็ไล่ตามเธอเช่นกัน แม้ว่ามังกรตัณหาจะถูกสังหารแต่พิษสีชมพูของมันก็แพร่กระจาย ทำให้ลิวนานจีไม่เพียงสูญเสียความบริสุทธิ์ของเธอ แต่ระดับการฝึกฝนของเธอยังลดลงจากระดับที่สองของอาณาจักรแห่งแสงสว่างเป็นระดับที่แปดของอาณาจักรทะเลศักดิ์สิทธิ์ สิบปีต่อมาลิวนานจีซึ่งอยู่ในระดับที่เก้าของ Illumination Realm และเป็นทายาทของเกรทยานไดนาสตี้พบว่าเชนเบชวนได้ยั่วยุศัตรูที่ทรงพลังเธอไม่ลังเลที่จะขู่ว่าจะฆ่าตัวตายเพื่อบังคับให้บรรพบุรุษของเกรทยาน Imperial Family ช่วยชีวิตเชนเบชวนหลังจากนั้นเชนเบชวนก็ออกเดินทางอีกครั้งและผูกมิตรกับคนรักใหม่หลายคนทำให้ลิวนานจีเป็นห่วงเขาและป่วยหนักในท้ายที่สุดลิวนานจีก็ถูกฝ่ายตรงข้ามของเชนเบชวนผู้เชี่ยวชาญของ True Emperor Realm จับตัวไปเพื่อไม่ต้องเป็นห่วงเชนเบชวนเธอฆ่าตัวตายหวัดดีจ้ามันช่างน่าสลดใจเหลือเกินเธอรอคนขี้โกงมาเป็นร้อยปีแต่สุดท้ายเธอก็ตายด้วยน้ำมือของศัตรูของเชนเบชวน หาอะไรเช่นแรนมองไปที่ลิวนานจีด้วยความเห็นอกเห็นใจ ในขณะที่เช่นแรนกำลังสังเกตอย่างเงียบๆลิวนานจีได้เข้าไปในห้องโถงแล้ว จุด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 ในขณะนี้เธอก็สังเกตเห็นเช่นแรน ในฐานะเจ้าหญิงองค์ที่เก้าเธอได้รับข่าวเมื่อเช่นแรนเข้าสู่เกรทยานอิมพีเรียลซิตี้ นี่คืออัจฉริยะที่แท้จริง มีข่าวลือว่าในเวลาเพียงไม่กี่เดือน เขาก็ได้ฟื้นคืนชีพจากศิษย์ผู้รับใช้ไปสู่เมล็ดจักรพรรดิเอมปีเรียนเต๋าในปัจจุบัน ไม่เพียงแต่เขามีความสำเร็จในการเล่นแร่แปรธาตุที่สูงมากเท่านั้น แต่เขายังเอาชนะเจ้าฮองเลียนซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะอันดับหนึ่งในการเล่นแร่แปรธาตุ Dao of the Empyrean เขายังฆ่าสายลับของ Demon Cult แวงคิงซวน ข่าวลือทุกประเภททำให้ลิวนานจีประหลาดใจ เธอคำนับเช่นแรนซึ่งนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ ลิวนานจีทักทายดาวซีดของพระองค์ องค์ชายอ๋องลิวชวนมิ่งหลงไหลน้องสาวของเขามาก เมื่อเขาเห็นเธอเขาก็ดึงเธอไปนั่งบนเก้าอี้ข้างๆเขาทันที หลังจากที่ทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้ว มีอาหารรสเลิศหายากผลไม้วิญญาณและไวน์ให้บริการ หญิงสาวที่สง่างามจำนวนหนึ่งเต้นรำในห้องโถง บรรยากาศเป็นไปอย่างกลมกลืน หลังจากดื่มไวน์สามรอบและอาหารห้าจาน ลิวชวนมิ่งยกแก้วไวน์ขึ้นและกล่าวกับเช่นแรนด้วยความเคารพ ฉันสงสัยว่าคุณเช่นของคุณอยู่ที่นี่สำหรับ Fallen Phoenix Hill Mystic Realm หรือไม่ เช่นแรนยิ้มและพยักหน้า ถูกเตองอ ลิวนานจีพูดและเสียงที่น่าพึงพอใจและไม่มีตัวตนของเธอก็ดังขึ้นในห้องโถง หุบเขาฟีนิกซ์ที่ร่วงหล่นมีประวัติอันยาวนาน ตำนานเล่าว่านกฟีนิกซ์ไฟมาพักที่นั่นในสมัยโบราณ เปลวไฟที่ตกลงมาจากขนของมันได้เผาผลาญภูเขาเป็นเวลาหลายหมื่นปี บางทีอาณาจักรลึกลับนี้อาจเกี่ยวข้องกับฟีนิกซ์ไฟตัวนั้น เมื่อได้ยินสิ่งนี้เช่นแรนพยักหน้าโดยไม่ลังเล Empyrean Sword Sect ได้ตรวจสอบต้นกำเนิดของ Fallen Phoenix Hill แล้ว มันคล้ายกับที่ลิวนานจีพูดไว้ หากจู่ๆอาณาจักรลึกลับปรากฏขึ้นบนเนินฟีนิกซ์ร่วงหล่นที่ไม่มีใครเคยเหยียบมาเป็นเวลาหลายหมื่นปี มันจะต้องเกี่ยวข้องกับฟีนิกซ์ไฟตัวนั้น อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่เช่นแรนไม่ได้รู้จักเชนเบชวนว่าโอกาสใน Fallen Phoenix Hill Mystic Realm คืออะไร นี่เป็นเพราะโอกาสของเชนเบชวนบุคคลนี้ไม่ได้รับอะไรเลยจาก Fallen Phoenix Hill ในขณะเดียวกันเชนเบชวนซึ่งนั่งอยู่ท้ายฝูงชนในห้องโถงก็เย้ยหยันอยู่ในใจ เขามุ่งมั่นที่จะคว้าโอกาสที่ Fallen Phoenix Hill มากยิ่งขึ้น ถ้าฉันต้องการเอาชนะเช่นแรน ฉันต้องเพิ่มการฝึกฝนของฉันไปที่ Illumination Realm ครั้งนี้ฉันมุ่งมั่นที่จะได้รับ Heavenly Flame ใน Fallen Phoenix Hill นั่นคือเพลิงฟีนิกซ์ที่แปลกประหลาดจากสวรรค์และโลก มันเกิดจากการรวมตัวกันของขนนกที่ตกลงมาจากกนกฟีนิกซ์โบราณและเส้นเลยยาวหนึ่งหมื่นไมล์ ไม่เพียงแต่มีพลังอันยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ True Flame เพื่อควบคุมร่างกายพลังและจิตวิญญาณได้ตลอดเวลา เชนเบชวนจำได้ว่าในชีวิตที่แล้วของเขาหลังจากที่ชายหนุ่มแซ่เซียวได้รับไฟฟีนิกซ์ True Flame เขาก็ได้ครอบครอง Central Province และในที่สุดก็กลายเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง ครั้งนี้เชนเบชวนกำลังจะนำไฟฟีนิกซ์ True Flame จากอาณาจักรลับของ Fallen Phoenix Hill ขณะที่เชนเบชวนกำลังดื่มด่ำกับจินตนาการของเขาเช่นแรนก็ยกแก้วของเขาให้ลิวนานจี ข้าไม่คาดคิดว่าองค์หญิงเก้าจะมีความรู้ในเรื่องโบราณมากขนาดนี้นอกจากความสวยงาม เธอเป็นลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของ Great Flame Heaven เธอใช้ชีวิตตามชื่อเสียงของเธอ เมื่อได้ยินคำชมของเช่นแรนลิวนานจีก็ปิดปากและยิ้ม เนื่องจากความงามที่โดดเด่นของเธอ ไม่ว่าลิวนานจีจะไปที่ใดเธอจะกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน มันดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วน แต่คนเหล่านี้ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการที่จะทำลายล้างเธอ ไม่มีใครมองเธอด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริงเหมือนเช่นแรน สิ่งนี้ทำให้ลิวนานจีประทับใจเช่นแรน ฝ่าบาทท่านคงจะล้อเล่นคุณเป็นคนที่โปรดปรานอย่างแท้จริง มีข่าวลือว่าคุณทำลายมรดกหอคอยหินในเวลาเพียงเจ็ดวัน ลิวนานจีไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อจงใจประจบเช่นแรน นับตั้งแต่ที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของตำนานของเช่นแรนเธออดไม่ได้ที่จะสงสัยเกี่ยวกับเขา เช่นแรนยิ้มอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ไม่ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสาวกนิกายภายใน จากนั้นเขาก็อธิบายประสบการณ์ของหอคอยหินอย่างใจเย็น สิ่งนี้ทำให้ทุกคนอิจฉา ครู่หนึ่งแขกก็หัวเราะอย่างเต็มที่ ตอนที่ เก้าสิบสาม ใบหน้าของเชนเบชวนเปลี่ยนเป็นสีเขียวจากความโกรธ ยัง ในขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะและพูดคุยกัน จู่ๆก็มีเสียงบทดังขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะที่ดึงความสนใจของทุกคน ทุกคนหันกลับมาและเห็นว่านั่นคือเชนเบชวนดวงตาของเขาเป็นสีแดงขณะที่เขาจ้องไปที่เช่นแรนและลิวนานจี ใบหน้าของเขากำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวจากความโกรธ เมื่อเห็นสิ่งนี้ลิวนานจีและคนอื่นๆก็ขมวดคิ้ว พี่เฉินคุณกำลังทำอะไรอยู่ ข้างเขาองค์ชายหนึ่งลิวชวนมิ่งเตือนเชนเบชวนด้วยเสียงต่ำ คุณกำลังพยายามทำอะไรโดยจ้องมองที่เช่นดาวซีด ลิวชวนมิ่งรู้สึกเสียใจที่พาเชนเบชวนมาที่นี่ เชนเบชวนโกรธมากเพราะเขาเห็นลิวนานจีและเช่นแรนหัวเราะและพูดคุยอย่างมีความสุขทำตัวเหมือนเป็นคู่รักที่ใกล้ชิด โดยไม่รู้ตัวลิวนานจีเป็นผู้หญิงของเขา เขาจะไม่โกรธได้อย่างไร เขาอยากจะถามเธอ จุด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 อย่างไรก็ตามหลังจากมองไปที่ลิวนานจีแล้วเชนเบชวนก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ ฉันควรใส่มันอย่างไร ฉันต้องบอกว่าคุณลิวนานจีจะเป็นผู้หญิงของฉันในอนาคตหรือไม่ บางทีลิวนานจีอาจจะเกลียดเขาในทันที ในความเป็นจริงทุกคนจะคิดว่าเขาเป็นคนบ้า สมปรารถนา ความคิดของเขาที่จะติดต่อกับราชวงศ์หอยานอันยิ่งใหญ่จะถูกทำลายทันที แม้จะโกรธเขากำหมัดแน่นและจิกเล็บลงบนฝ่ามือ ทรงแสดงอาการปวดฟันอ้าปากหายใจเข้าอย่างแรง จู่ๆก็ปวดฟัน ทุกคนฉันขอโทษจริงๆ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ลิวชวนมิ่งและคนอื่นๆไม่ตอบสนอง คุณกำลังล้อเล่น ผู้ฝึกฝนที่มีอาการปวดฟัน คงไม่มีใครเชื่อ ในทางกลับกันลิวนานจีรู้สึกขยะแขยงเล็กน้อยเมื่อเห็นเชนเบชวนจ้องมองมาที่เธอ คุณปวดฟันไปหาหมอเถอะครับจะได้ไม่อายตัวเอง เมื่อได้ยินความขยะแขยงในดวงตาของลิวนานจีเชนเบชวนก็หายใจเข้าลึกๆ ใช่ เขารู้ว่าการอยู่ในห้องโถงต่อไปมีแต่จะทำให้ลิวนานจีรังเกียจมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เชนเบชวนจากไปลิวชวนมิ่งก็ยกแก้วไวน์ขึ้นและปิ้งเช่นแรน คุณเช่นฉันขอโทษคุณ เดิมทีฉันคิดว่าคนผู้นี้มีพรสวรรค์ ดังนั้นฉันจึงอยากพาเขามาที่นี่และปล่อยให้เขาเป็นเพื่อนกับดาวซีดฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะหยาบคายและรบกวนฝ่าบาท ลิวชวนมิ่งขอโทษเช่นแรนซ้ำแล้วซ้ำอีก ที่ด้านข้างขุนนางคนอื่นๆเริ่มพูดคุยกัน โชคดีที่บุคคลนี้ไม่ได้ทำให้ท่านเสิร์นอขุ่นเคืองใจ องค์ชายรองในอนาคตอย่าเชิญคนที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นนี้และเสี่ยงที่จะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ จุดจุดจุดเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้เช่นแรนพูดช้าๆ ลืมมันซะเขาเป็นเพียงสาวกที่ตกต่ำของนิกาย ลิวชวนมิ่งมองไปที่เช่นแรนอย่างซาบซึ้ง หากเช่นแรนยืนยันที่จะติดตามเรื่องนี้เขาจะถูกพ่อดุอย่างแน่นอน หากพ่อของเขาเห็นเช่นแรนเขาอาจปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ ท้ายที่สุดแล้วเอมปีรีนดาวซีดเป็นผู้สมัครรับตำแหน่งดาวชายในอนาคตเขาสามารถเป็นเจ้าสำนักได้ ไม่ว่าเช่นแรนจะมีโอกาสเป็นเอมปีรีน Sect Master ในอนาคตหรือไม่ก็ตาม ไม่มีผู้อาวุโสในเอมปีรีนซอสเซ็กที่ต้องการประจบประแจงเช่นแรน นั่นคือหนึ่ง นอกจากนี้พวกเขาเกลียดเช่นแรนและทำให้เอมปีรีนซอสเซ็กทำให้เกรดยานแปลกแยก ความผิดพลาดแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าชายอย่างเขาจะทนได้ เกรทยานไม่ใช่ประเทศเดียวในทะเลใต้ นอกจากนี้ยังมีเกรทโจอยู่ข้างๆเกรทยาน ทั้งสองประเทศมักต่อสู้กันไม่ลงรอยกัน จักรพรรดิหอยานผู้ยิ่งใหญ่คนปัจจุบันอยู่อย่างสันโดษมาหลายร้อยปี หากปราศจากการสนับสนุนจากเอมปีรีนซอสเซเกรทยานก็จะไม่เหมาะกับเกรทโจ โชคดีที่เช่นแรนไม่ตำหนิเขา สิ่งนี้ทำให้ลิวชวนมิ่งถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นเขาก็นึกถึงปัญหาที่เชนเบชวนก่อขึ้นและอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจ เฉินเป่ยอส่วนผู้นี้ ฉันคิดว่าเขาได้รับการฝึกฝนทักษะทางสังคมมาอย่างดี ฉันเลยขอให้เขามาเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของเขา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสร้างปัญหาใหญ่ให้ฉัน โชคดีที่สมเด็จเช่นไม่เอะอะเกี่ยวกับเรื่องนี้มิฉะนั้นฉันจะถูกเขาลากลงมา ยิ่งลิวชวนมิ่งคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้น เขาทำได้เพียงยกแก้วขึ้นและขอโทษเช่นแรนซ้ำๆ จุดๆๆในขณะเดียวกันเชนเบชวนเดินออกไปที่ประตูและฟังเสียงหัวเราะที่มาจากห้องโถง ความโกรธแผดเผาในดวงตาของเขา เซอร์นอรัน หัวใจของเขาแทบแตกสลายในเวลานี้ เมื่อมองไปที่เช่นแรนและลิวนานจีพูดคุยและหัวเราะเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธ อูหูเฉินเป่ยอส่วนสูดลมหายใจลึกและระงับความโกรธในใจ มองไปที่ห้องโถงที่สว่างไสวด้านหลังเขา เช่นแรนซึ่งเป็นศัตรูของเขาอยู่ข้างใน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เชนเบชวนก็กัดฟันลืมมันไปฉันจะติดต่อกับลิวนานจีหลังจากที่ฉันเข้าสู่มิสติกเรียม เขานึกถึงฉากที่พบกับลิวนานจีในโพรงต้นไม้ในชีวิตที่แล้ว หัวใจของเขาไม่ รอสักครู่ลิวนานจีฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงของฉันอย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงเศษเสี้ยวของฉากโรแมนติกในโพรงต้นไม้ในชาติที่แล้ว เขารู้สึกร้อนเล็กน้อยและทนไม่ได้ เขาบินขึ้นไปในอากาศทันทีและมุ่งหน้าไปยังสถาบันดนตรีที่มีชื่อเสียงในเมืองหอยานอันยิ่งใหญ่ ในอีกด้านหนึ่งเช่นแรนซึ่งกำลังดื่มอยู่ในห้องโถงพูดคุยกับลิวนานจีเป็นครั้งคราว เขาเป็นคนตลกขบขันและมีสถานะเป็นอัจฉริยะ ในไม่ช้าความประทับใจที่ดีของลิวนานจีที่มีต่อเขาก็เพิ่มมากขึ้น ในช่วงครึ่งหลังของคืนงานเลี้ยงกำลังจะสิ้นสุดลงในที่สุด เช่นแรนกำลังจะจากไปทันใดนั้นสาวใช้คนหนึ่งก็เข้ามาหาเขาและขวางทางเขา ฝ่าบาทดาวซีเจ้าหญิงของข้าขอเชิญท่าน ตอนที่ เก้าสิบสี่ คำขอของลิวนานจี เช่นแรนกำลังจะจากไปและกลับไปที่ที่พักของเขา เขาอึ้งเล็กน้อยที่ได้ยินสิ่งที่สาวใช้ตัวน้อยพูด เจ้าหญิงชวนฉัน ทำไมลิวนานจีถึงตามมาหาฉันตอนดึก เช่นแรนผู้ซึ่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยพยักหน้าและเดินตามหลังสาวใช้ตัวน้อย ในไม่ช้าเขาก็เห็นลิวนานจีซึ่งเตรียมชาไว้แล้วในห้องโถงด้านข้าง ในขณะนี้ลิวนานจีกำลังนั่งอยู่ใต้ศาลาหินซึ่งปกคลุมด้วยแสงจันทร์สีขาว เธอเป็นเหมือนนางฟ้าที่สวยงามใต้แสงจันทร์ แม้แต่เช่นแรนก็ยังหลงไหลในความงามของเธอ ฝ่าบาทเซอร์นอ ลิวนานจีโทรหาสองสามครั้งก่อนที่เช่นแรนจะฟื้นคืนสติ เช่นแรนรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยแสร้งทำเป็นสงบและอ้าปากค้างด้วยความชื่นชม เจ้าหญิงองค์ที่เก้าสว่างไสวด้วยแสงจันทร์เหมือนนางฟ้าบนท้องฟ้า เช่นเดียวกับหงส์หรือมังกรว่ายน้ำที่สง่างาม ชั่วขณะหนึ่งฉันหลงเสน่ห์ เมื่อได้ยินคำชมเชยชมเชยเช่นนั้นลิวนานจีที่ไม่มีประสบการณ์จะต้านทานได้อย่างไร จุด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 ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ลิวนานจีกลอกตาที่เช่นแรนอย่างเขินอาย ปากของฝ่าบาทเซินอาจหลอกลวงผู้หญิงหลายคน เช่นแรนหัวเราะเบาๆและโบกมืออย่างรวดเร็ว ฉันมีปัญหานั่นคือฉันไม่สามารถโกหกได้ ลิวนานจียิ้มและผลักถ้วยชาไปที่เช่นแรน ฉันขอให้ท่านเช่นแรนเสด็จมาในช่วงดึกนี้เพราะฉันต้องการทำข้อตกลงกับคุณ เช่นแรนขมวดคิ้วข้อตกลงแบบไหน ดวงตาของลิวนานจีเป็นเหมือนคบเพลิงขณะที่เธอพูดช้าๆ ฉันแน่ใจว่าฝ่าบาทรู้ดีว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหมื่นปีที่อาณาจักรลึกลับแห่งหุบเขานกฟีนิกซ์ที่ร่วงหล่นได้เปิดขึ้น ในเวลานั้นผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนจะเข้ามา แต่ฉันเกรงว่านิกายขนาดใหญ่และขนาดเล็กทั้งหมดในภาคใต้จะรวมตัวกันอย่างเต็มกำลัง ข้าต้องการเข้าไปในนั้นเพื่อค้นหาสมุนไพรจิตวิญญาณล้ำค่า ฉันหวังว่าฝ่าบาทจะช่วยดูแลคนของฉัน ลิวนานจีหยุดชั่วคราวและพูดอีกครั้ง ท่านเซียนเช่นสบายใจได้ฉันไม่ได้ขอให้คุณปกป้องพวกเขาตลอดเวลา ฉันแค่อยากให้คุณช่วยพวกเขาเมื่อพวกเขาตกอยู่ในอันตราย หากฝ่าบาททรงประสงค์ราชวงศ์หอยานอันยิ่งใหญ่ของหม่อมฉันยินดีถวายศิลาจิตวิญญาณสองแสนก้อนเป็นการตอบแทน เมื่อได้ยินคำพูดของลิวนานจีเช่นแรนก็ตระหนักได้ ดูเหมือนว่าเกรทยานไดนาสตี้กำลังจะดำเนินการในครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วดินแดนลี้ลับเนินฟีนิกซ์ที่ร่วงหล่นก็อยู่ในอาณาเขตของเกรทยาน ในฐานะเจ้าภาพราชวงศ์หอยานอันยิ่งใหญ่จะไม่ถูกล่อลวงด้วยคลังสมบัติเช่นนี้ได้อย่างไร แน่นอนพวกเขาจะส่งคนจำนวนมากไปยังดินแดนลึกลับ สันนิษฐานว่าสมาชิกราชวงศ์ทั้งหมดของเกรทยานก็จะเข้ามาเช่นกัน ความแข็งแกร่งของคนอย่างลิวชวนมิ่งถือว่าไม่ธรรมดาต่อหน้าสาวกทั่วไป แต่ต่อหน้าอัจฉริยะที่แท้จริงมันดูไม่เพียงพอเล็กน้อย ปัจจุบันลิวนานจีเป็นคนเดียวในราชวงศ์เกรทยานทั้งหมดที่อยู่ในระดับที่สองของ Illumination Realm เท่านั้น ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้ที่จะแข่งขันกับอัจฉริยะคนอื่นๆของภาคใต้ในดินแดนลึกลับ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอมีความคิดที่จะมองหาเช่นแรน หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเช่นแรนรู้สึกว่าข้อดีของเรื่องนี้มีมากกว่าข้อเสีย เขาพยักหน้าเห็นด้วยทันที มันเป็นเรื่องเล็กน้อยฉันเห็นด้วย เยี่ยมมาก ลิวนานจียิ้มทันที ด้วยความช่วยเหลือของเช่นแรนพระองค์การเดินทางสู่ดินแดนลึกลับนี้จะราบรื่นอย่างแน่นอน ยินดีด้วยนะเจ้าหญิง เช่นแรนยิ้ม จากนั้นเขาก็คุยกับลิวนานจีสักพักก่อนจะอำลา ก่อนที่เขาจะจากไปลิวนานจีบอกเขาว่าผู้คนของเกรทยานจะเดินทางไปที่ฟอลเลนฟีนิกซ์ฮิลในวันพรุ่งนี้ หลังจากกลับมาที่บ้านเช่นแรนก็เริ่มนั่งไขว่ห้างและฝึกฝน จุดจุดจุดรุ่งขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นบนท้องฟ้าทุกสิ่งในโลกก็ถูกอาบด้วยแสงแดดสีทอง เช่นแรนตื่นขึ้นจากการเพาะปลูกของเขา เขานั่งรถม้าของผู้อาวุโสชิงหองอไปยังพระราชวังเกรทยานอิมพีเรียลพาเลส ในขณะนี้เรือสมบัติขนาดใหญ่ค่อยๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือพระราชวัง ไม่นานหลังจากที่เช่นแรนมาถึงเขาก็ได้ยินเสียงของลิวนานจี เสด็จเช่นแรนมาถึงทันเวลาพอดี ทันทีหลังจากนั้นเขาก็เห็นลิวนานจียืนอยู่บนเรือสมบัติ เช่นแรนยิ้มและทักทายเธอ แม้แต่ลิวนานจีเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ยานที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถนั่งเรือสมบัติได้เท่านั้น เหตุผลหลักคือรถม้าที่บินได้เช่นของเช่นแรนนั้นได้รับการขัดเกลาอย่างมากเฉพาะผู้ที่มีสถานะโดดเด่นเท่านั้นที่นิกายจะมอบให้ เมื่อมองไปที่ลิวนานจีซึ่งถูกบีบเข้าไปในฝูงชนเช่นแรนยิ้มองค์หญิงเก้าทำไมเจ้าไม่นั่งรถไปกับข้าล่ะ ลิวชวนมิ่งยืนอยู่ที่ด้านบนสุดของเรือสมบัติรู้สึกยินดีเมื่อได้ยินคำพูดของเช่นแรน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ลิวชวนมิ่งก็ดึงข้อมือน้องสาวของเขาทันที น้องก้าวดูสิบนยานแทบจะไม่มีที่ว่างเลยทำไมคุณไม่นั่งรถม้าคันเดียวกับท่านเช่นแรนล่ะ ก่อนที่ลิวนานจีจะทันได้ตอบโต้ลิวชวนมิ่งก็ผลักน้องสาวของเขาออกจากเรือสมบัติทันที ทันทีหลังจากนั้นเขาก็สร้างผนึกด้วยมือทั้งสองข้าง และชั้นของแสงก็ห่อหุ้มเรือสมบัติเอาไว้ พี่ชาย คุณ เมื่อเห็นว่าพี่ชายของเธอผลักเธอลงจากเรือจริงๆลิวนานจีก็โกรธเล็กน้อย แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความลำบากใจ ในที่สุดเธอก็เข้าไปในรถม้าของเช่นแรนอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเห็นว่าลิวชวนมิ่งมีความสามารถมากเช่นแรนก็อดไม่ได้ที่จะยกนิ้วให้เขา จากนั้นเขาก็พูดกับผู้อาวุโสชิงหองอ ไปที่ฟอลเลนฟีนิกฮิลกันเถอะผู้อาวุโสในนิกายคงรอมานานแล้ว ผู้อาวุโสชิงหองอตอบว่าใช่ฝ่าบาท ทันใดนั้นรถม้าเคลื่อนตัวช้าๆและกลายเป็นลำแสงที่หายไปในท้องฟ้าเหนือเกรทยานอิมพีเรียลซิตี้